ลาลูกเจ้าเจ้าทองมาปี ลา อยากลาแม่ นะลูกแม่เลี้ยงเจ้า คุณของแม่ เจ้าใจโคตรใจ
โอ้เจ๊จอยเจ๊ใหญ่ใจบุญพี่น้อง
ท้อ ปีจนแม่มอง
สายบุญพี่น้อง
แล้วก็เศร้ามองเห็นเลือดมารดา
แม่พยาบาล
จะกินข้าวก็กินไม่ลง
ม่วงเพิ่นก็มาเด้นี่แม่พยาบาลเด้อนี่เด้อสายบุญสองฝั่งโขงนะนี่
กอบจบแม่กู ลูกพิษไปแล้วขอให้ดวงวิญญาณแก้วขึ้นสวรรค์
ขันตัวเขาไปเสริมเพิ่ม เอาให้เสริม
ถ้าแม่ตายขอเปลี่ยนท่านหญิงชาย
เออ
ถ้าพี่น้องอย่าไปต้องเบิ่ง
แล้วก็ ข้างบนจะค่อยเสริม ข้างบนเราเทศอยู่
ขอมา อยู่ที่บ้านเรานา
ก็ตั้งให้เลยบ่นี่
สุดยอด
ของพ่อน้อยเมืองรอ
มีลูกหลาน
เจ๊จอยเจ๊ใหญ่ใจบุญโอ้ยสาธุร่ำรวยร่ำรวย
ได้แล้วผู้หนึ่ง
โอ้ยสายบุญสายบุญพี่น้องโอ้ยสังฆทานสายบุญเจ้าลงภาพลงทานสาธุร่ำรวยร่ำรวยเด้อได้ยังขนมอ้าว
ลาถึงขันโดพร้อมพวงมาลัยหอยตรงแตงลาทั้งหูเอ็งน้ำกระบวยพร้อมละลองลอย